สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ได้ยินกระแสนะคะ เกี่ยวกับมิติที่ห้าเยอะมาก เลยอยากจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องมิติที่ห้า ในแง่มุมที่เป็นธรรมชาติหรือธรรมะนะคะ จิตที่เป็นธรรมชาติ มิติที่ห้าเนี่ยมีหลายแง่มุมมาก ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนและการปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองมากที่สุด และมุมมองในด้านธรรมะของมิติที่ห้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรเลยนะคะ มันเป็นแค่ขั้นตอนในการอธิบายสภาวะในการตื่นรู้หรือการรู้แจ้งเท่านั้น แต่หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่ามิติที่ห้ามันคืออะไร มันอยู่ที่ไหนแล้วเราจะเข้าถึงมิตินี้ได้ยังไง แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาของคนที่ปฏิบัติธรรมะผ่านมาแล้วจริงๆเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นแฟนตาซีนอกโลก ไม่ใช่การก้าวข้ามผ่านมิติไปอีกจักรวาลนึงแล้วเราไปเจอโลกใหม่อะไรแบบนี้ แต่มันคือการเปลี่ยนสภาวะของจิตของเราเท่านั้นเอง ในชีวิตประจำวันนะคะ เรามักจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นมิติที่สาม นั่นก็คือโลกที่มีรูปรสกลิ่นเสียง มีการยึดติด มีการเอาตัวรอด มีการเปรียบเทียบ มีการแข่งขันกันในชีวิตประจำวัน มีการออกไปทำงานต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตนะคะ แต่ถ้าใจของเรามีแต่ความกลัว มีความโกรธ มีความอยากได้ ยังมีความโลภอยู่ ยังมีความรักอยู่ค่ะ ยังมีความหลงอยู่ เราก็จะวนเวียนและติดอยู่ในมิติที่สามนี้ และไม่สามารถออกมาได้ค่ะ อาจารย์นิด้าถึงได้พยายามที่จะทำในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการให้อภัย ความรัก ความมีสตินะคะ เพราะเมื่อใจเรามีสติ จิตเราเย็นลงอะค่ะ เราจะเริ่มเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่มันละเอียดอ่อนกว่า อย่างความเมตตา ความเข้าใจกัน ความรักไม่มีเงื่อนไข ไม่ยึดติดกับการเอาชนะหรือความพ่ายแพ้ หรือว่าความรักที่ไม่สมหวังอะไรแบบนี้นะคะ ถึงได้บอกไงคะว่าการที่คนที่ผ่านมาแล้วมันไม่ดีก็คือ move on ไปเลย ไม่งั้นเราก็จะติดอยู่ในมิติที่สามตลอดไป ไม่สามารถเลื่อนขั้นไปมิติที่ห้าเหมือนที่ทุกคนอยากจะขึ้นไปได้นะ เพราะมันคือการเปลี่ยนผ่านของระดับจิต ดังนั้นการเข้าสู่มิติที่ห้ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นแบบเหนือธรรมชาติแฟนตาซีอะไรเลย แต่มันคือการกลับมาแค่รู้จักใจตัวเองว่ามีความรักโลภโกรธหลงแค่ไหน และเราฝึกที่จะปล่อยวางความรู้สึกนั้นได้มากขึ้นหรือเปล่า แต่พอถ้าเรามีสติมากขึ้น มีสมาธิ มีจิตใจที่เริ่มวาง เริ่มเบาบางลง เราจะเริ่มเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่มันละเอียดกว่า เห็นความคิดของตัวเอง เริ่มมีความวาง ความเบา ความยึดมั่นถือมั่นลง จิตใจของเราจะค่อยๆก้าวสู่สิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาพูดทั่วไปเลยว่ามันคือมิติที่ห้า แต่จริงๆแล้วมันคือการมีชีวิตที่เบาสบาย มีเมตตา มีการมองโลกด้วยสายตาที่ใช้ความเข้าใจ ไม่ใช่ความเข้าใจแค่ตัวเอง แต่มันเป็นสายตาที่เข้าใจถึงคนรอบข้างด้วย มันเป็นองค์รวมค่ะ มิติที่ห้า ถ้าใครผ่าน สาม สี่ ได้แล้ว มิติที่ห้า เชื่อว่าไม่ยากเลย อย่าหลงไปกับคำที่มันฟังดูแล้วยิ่งใหญ่ ดูแล้วแบบเราจะต้องทำให้ได้ หรือว่าตามกระแสจนลืมนึกถึงความจริง ความจริงที่มาจากธรรมชาติ มาของจิตที่ดั้งเดิมที่แท้จริงอะค่ะ เพราะที่จริงแล้วมิติที่ห้ามันเริ่มจากแค่การหายใจเข้าลึกๆ รู้ลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่ในปัจจุบัน มีสติอยู่ในทุกความคิด และมีการมองโลกด้วยหัวใจที่เมตตาค่ะ ฉะนั้นใครที่อยากที่จะเข้าสู่มิติใหม่ อยากที่จะเข้าสู่โลกยุคใหม่ whatever อะไรก็ตาม ไม่ต้องรอใครที่มาเปิดประตูให้ ให้เริ่มจากใจของตัวเราเองนี่แหละ มีสติ มีเมตตา มีความเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมา เราจะเดินก้าวข้ามผ่านไปได้ โดยที่ไม่ต้องทำตามคำพูดหรือไม่ต้องไปฟังใครเลย ใครที่ฝึกธรรมะมาแล้วค่ะ สภาวะมันจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนอยู่แล้ว มิติที่ห้าเป็นสภาวะที่ธรรมดามากๆสำหรับคนที่ฝึกธรรมะ มีการเข้าใจตัวเอง มีการปล่อยวาง ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และเข้าใจทุกสิ่งอย่างถ่องแท้แล้วค่ะ มันเป็นจิตที่มีการละการวางการยึดติด และเมื่อมีการวางการยึดติดค่ะ มิติที่ห้าจะเกิดขึ้น ประตูของมิติที่ห้าจะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะพยายามเข้าใจมิติที่ห้ามากแค่ไหน ถ้าสภาวะจิตของคุณมันยังไม่เลื่อนระดับจากสามไปสี่จากสี่ไปห้าค่ะ ต่อให้ฟังร้อยคนล้านคนพูด คุณก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามไปมิติที่ห้าได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีที่จะใช้หัวใจอยู่บนโลกใบนี้ อย่างคนที่มีจิตใจที่ตื่นรู้แล้ว ตอนแรกอาจารย์ก็เห็นมันเป็นคอนเทนต์ที่ดีเหมือนกันนะคะ เพื่อทำให้โลกนี้ยกระดับขึ้นมาค่ะ แต่พอคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่งค่ะ บางคนอาจจะเกิดการหลงผิด และทำให้ไม่สามารถออกมาจากหลุมดำที่มันกำลังดูดคุณให้เชื่อว่าตอนนี้ชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นถ้าฉันผ่านมิติที่สี่ ห้าไปได้ค่ะ ก็อยากให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ และพร้อมที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติหลากหลายแง่มุมค่ะ ว่าการตื่นรู้อะทั้งสิบสองมิติอะค่ะ มันเป็นสภาวะที่เหมือนมีการย่างก้าวและไต่ขึ้นบันไดสู่หนทางแห่งการนิพพานเท่านั้นเอง มันเป็นแค่สภาวะจิตที่ค่อยๆเลื่อนระดับขึ้นมาค่ะ มันไม่ใช่อะไรที่เป็นแบบ multiverse หรือว่าแฟนตาซีอะไรที่เหนือโลกค่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ